ลิขสิทธิ์คืออะไร หากท่านไม่ทราบ เชิญรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมทนายคมสันสุกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์คืออะไร ลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็จะหมายความว่า ความหมายจะอยู่ที่มาตราสี่นะครับ มาตราสี่ลิขสิทธิ์หมายความว่าสิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่จะทำการใดๆตามพระราชบัญญัตินี้เกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้น งานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้น คืออะไร ก็มาพิจารณาตามมาตราสิบห้านะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ย่อมมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวดังต่อไปนี้ หนึ่ง การทำซ้ำหรือการดัดแปลง การทำซ้ำหรือการดัดแปลงก็คือการทำซ้ำหมายความว่าการทำสำเนา คัดลอก ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หรือไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ทำซ้ำ ส่วนการดัดแปลง การดัดแปลงก็คือการทำซ้ำ โดยการทำให้ให้เกิดรูปแบบขึ้นมาใหม่ จะไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆ หรือว่าทั้งหมดหรือหรือแต่บางส่วนนะครับ สอง เผยแพร่ต่อสาธารณชน การเผยแพร่ต่อสาธารณชน เจ้าของลิขสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ที่จะนำงานของตัวเองมาเผยแพร่ต่อสาธารณชน รวมทั้งการจำหน่ายด้วยนะครับ สาม ให้เช่าต้นฉบับ หรือสำเนางาน โปรแกรมคอมพิวเตอร์ โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ และสื่อบันทึกเสียงนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ก็มีสิทธิ์เอางานของตัวเองมาให้เช่าได้นะครับ สี่ ให้ประโยชน์อันเกิดจากงานลิขสิทธิ์แก่ผู้อื่น และข้อสุดท้ายนะครับ อนุญาตให้ผู้อื่นใช้สิทธิ์ ซึ่งเจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในงานทั้งห้าข้อนี้นะครับ ก่อนก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดติดติดตามกด Subscribe หากหากท่านไม่ต้องการพลาดคลิปดีๆอย่างนี้กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ